การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์นะ เป็นเดือนดีในเรื่องของการพบปะผู้คน เป็นเดือนดีในการพบปะวงสังคมเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนานานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อย่างเช่นไปท่องเที่ยวนะ ไปท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนนะ ก็ได้ได้มิตรภาพดีๆนั้นกลับเข้ามา ที่มาพูดถึงในเรื่องของการพบปะผู้คนเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้คืออะไร ถ้าสมมุติว่าชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์การที่จะต้องเสนอผลงานของตัวเองนะ เช่นเสนอผลงานไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะ สัมภาษณ์เรียนต่อไปสัมภาษณ์งานนะครับ อารมณ์ประมาณแบบนี้ครับ ถือว่าผลน่ะจะออกมาดีนะ แล้วงานที่จะได้รับเนี่ยจะเป็นงานในในลักษณะแบบว่าต้องเข้าร่วมกันทำกับทีมนะทำคนเดียวอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับเดือนเดือนนี้นะต้องทำกับทีมทำกับคู่หูอะไรนะครับก็ถือถือว่าดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของเนื้องานถ้าสมมติเราทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ย งานที่ทำงานร่วมกับแผนกอื่นๆนะครับ เดือนเดือนนี้ถือว่าเข้าฝักเข้าฟอร์มนะเป็นไปในแง่บวกนะครับ ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมานะครับ ถือว่ามีเรื่องดีๆนะครับ เรียกว่าวงสังคมเพื่อนฝูงนะนำเรื่องดีๆเข้ามาให้อย่างสมมติทำงานร่วมกับแผนกอื่นๆเนี่ยต่างฝ่ายต่างทำงานร่วมมือกันดีผลงานก็ไหลลื่นนะจะไปหาเพื่อนฝูงสังคมจะหาช่องทางกันบางที เธอมีบริษัทที่ว่างไหมบริษัทเธอว่างไหมอะไรเงี้ยนะเพื่อนก็จะช่วยช่วยกันนะแนะนำช่องทางดีๆนั้นมาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก เพราะฉะนั้นไม่ใช่เดือนที่จะต้องเก็บตัวไงเป็นเดือนที่ต้องเปิดตัวเข้าหาพบเพื่อนพบวงสังคมอะไรต่างๆถือว่าดีทั้งสิ้น ดาวของตัวเราเนี่ยที่ผ่านมามันเคยประมาทไงแต่บางครั้งเนี่ยจะทำอะไรจะลงมือทำอะไรรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในผลงานนะไม่ค่อยพอใจในฝีมือของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับเดือนเดือนนี้นะครับดาวองค์ประกอบดีๆเนี่ยกลับเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตาแล้วทำให้ว่าเวลาจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มมั่นใจนะครับแล้วผลงานพอเรามั่นใจพอมันผลงานมันก็ต้องออกมาดีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเนื้องานในเรื่องผลงานเขาเรียกว่าจะดีได้ตาม ความมั่นใจนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องเด่นไงเพราะดาวดาวตัวเรามันเริ่มกลับมาดีแล้วนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของของงานต่างๆที่ที่มันจะทำเนี่ยมันเป็นในช่วงจังหวะเขาเรียกว่าอาอาจจะเหนื่อยมากหน่อยนะลุยมากหน่อยนะครับสู้มากหน่อยอ่าอย่างเช่นว่าจังหวะช่วงครึ่งแรกของเดือนสมมติเราแบ่งเป็นครึ่งแรกครึ่งหลังนะครึ่งแรกของเดือนเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มเซลล์นะเป็นกลุ่มเซลล์ก็ก็ต้องแบบเดินทางไปพบปะลูกค้า ทางไกลหน่อยทั้งใกล้ทั้งไกลเนี่ยนะเป็นกลุ่มอารมณ์แบบแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งว่าครึ่งแรกเนี่ยเราควรที่จะเดินทางไปพบปะลูกค้าหาลูกค้าใหม่ๆนะแล้วก็จะจะได้ลูกค้าใหม่ๆกลับเข้ามาพอในส่วนครึ่งหลังนะก็มานั่งทำสต็อกแล้วนะมานั่งติดตามแล้วโทรติดตามแล้วเนี่ยก็จะสบายขึ้นนะแต่ว่าไอ้เรื่องของที่จะไปพบปะ ผู้คนใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆก็จะลดน้อยลงนะถ้าเป็นกลุ่มของงานประจำนะอย่างครึ่งแรกอาจจะมีการประชุมมากหน่อยเนี่ยนะพอประชุมมากหน่อยปุ๊บก็เดี๋ยวเริ่มเอาเอางานกลับมาทำแล้วไงพอครึ่งหลังของเดือนกุมภาก็เริ่มเริ่มงานนะเริ่มเอางานกลับมาทำนะครับอพอเริ่มงานเอาเริ่มเอางานกลับมาทำเนี่ยถามว่างานผลงานออกมาดีไหมนะก็ต้องตอบว่ามันจะใช้ความพยายามมากหน่อยนะเพราะหลายๆอย่างบางทีมันทำอะไรออกมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ไม่ค่อยเป็นขั้นเป็นตอนสักเท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆจับทางได้แต่ก็สามารถที่จะสร้างผลงานที่ดีออกมาได้นะครับดังนั้นในเรื่องของเนื้องานเนี่ยอ่าเรียกว่าใจเรามันกลับมาแล้วมาทำอะไรได้เต็มที่เต็มกำลังแต่เนื้องานมันยังคงพาให้แบบเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยต้องพยายามกับมันมากหน่อยต้องสู้กับมันมากหน่อยนะครับเป็นไปในลักษณะแบบนี้เท่านั้นเองมาดูทางด้านสภาพคล่องนะครับทางการเงินกันกันบ้างนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ มองว่าหลายๆอย่างนะอ่าเริ่มเปลี่ยนไปไปในทางที่ดีนะครับรวมถึงในเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพราะในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีสมมติพบลูกค้าใหม่ๆก็จะมีช่องทางทางการเงินใหม่ๆนั้นเข้ามานะครับถ้าทำงานประจำอยู่แล้วไม่ได้มีช่องทางทางการค้าการทำธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยก็เรียกว่าเงินมันเข้ามาปกติแหละรายจ่ายมันมันไม่มีอ่ะรายจ่ายมันน้อยลงอ่ารายจ่ายมันน้อยลงนี้ดีกว่านะครับเพราะจะเป็นช่วงที่ว่าอ่าเดี๋ยวเก็บเงินได้นะเก็บเงินได้เดือนนี้จะมีเงินเหลือเก็บในช่วงปลายๆเดือนเพราะฉะนั้นการเงินยังคงถ่ายไปในทางที่ดีนั่นเองครับ มาพูดถึงพระเคราะห์ต่างๆนะครับเช่นว่าดาวที่มาทำให้เกิดเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรเงี้ยนะมีบ้างไหมนะครับก็ต้องตอบว่าในเดือนกุมภาพันธ์ลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีในส่วนส่วนนี้นะครับเกิดขึ้นมาได้เรื่องการแบบอย่างเช่นเดินชนเสาเดินชนโต๊ะเดินชนประตูอะไรเงี้ยนะรวมถึงอุบัติเหตุในการขับรถเดินทางสัญจรอะไรต่างๆนะครับอ่าตัวนี้ไม่ได้เตือนให้ให้กลัวนะเพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่พระเคราะห์อะไรใหญ่ๆมากนักนะแต่ก็ต้องเตือนให้ระมัดระวังนะครับเวลาไปที่ไหนไปแห่งหนใดก็ต้องมีสตินิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะผ่านพ้นเคราะห์ภัยต่างๆได้นั่นเองส่วนในกลุ่มของการติดเชื้อโรคนะครับอย่างเช่นเชื้อโรคที่เรากลัวคือโรคโควิดอย่างเงี้ยนะลัคนาราศีพิจิกไม่ใช่ลัคนาหลักๆนะที่จะเป็นตัวติดเชื้อนะครับ ป้องกันตัวเองให้ดีๆนะครับดูแลความสะอาดให้ดีรับรองได้ว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ปลอดภัยจากเชื้อโรคเชื้อภัยต่างๆนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ คนรอบตัวนะเช่นว่าคนในบ้านนะ ตัวนี้แหละนะที่จะต้องเป็นส่วนที่จะต้องเป็นห่วงนะครับเราก็ต้องคอยดูแลรักษาสุขภาพเนี่ย ของของคนในบ้านมากหน่อยนะเช่นถ้ามีบุปการีนะเวลาเราไปมาบางทีเรามีภูมิภูมิที่เราแข็งแกร่งอยู่แล้วไงเราไม่เราไม่ติดแต่บังเอิญว่ามาติดคนในบ้านได้อย่างเงี้ยนะครับอ่าตัวนี้ก็ต้องคอยดูแลสุขภาพนะพ่อแม่บิดามารดาอะไรนะครับเดือนนี้นะถ้าจะเป็นช่วงจังหวะใครจะมองหาโอกาสนะว่าหาโอกาสแต่งบ้านตกแต่งบ้านใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานที่รอบบ้านทำบ้านตัวเองให้สวยงามอย่างเงี้ยนะครับแต่งรถแต่งอะไรซ่อมแซมอะไรให้มันปรับปรุงให้มันดีขึ้นอ่าลัคนาราศีพิจิกถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนนะอ่าถ้าทำแล้วเนี่ยก็จะได้เหมือนว่าบ้านสวยนะสุขใจมีบ้านที่อบอุ่นนะครับสมหวังสมใจชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองครับ พูดถึงบริวารนะครับบริวารของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีไงถ้าสมมติเราเป็นผู้ปกครองมีเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยนะลูกหลานนะนะจะได้ดิบได้ดีนะอ่าก็ถือว่าเดือนเดือนนี้นะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนั่นเองนะครับอย่างเช่นเราจะส่งลูกหลานไปเรียนพิเศษไปเรียนเพิ่มเติมหาอ่าสถานที่เรียนใหม่ๆว่าจะเรียนสาขาอะไรดีอะไรเงี้ยนะครับเราก็ช่วยเขาคิดเราก็ช่วยเขาทำถือว่าเป็นเดือนดีนะที่ช่วยคิดช่วยทำแล้วจะได้อ่า ช่องทางนะช่องทางสถานที่ศึกษาดีๆนะครับสาขาดีๆนั่นเองนะ รวมถึงว่าถ้าบริวารเรานะจะสามารถมาช่วยเหลืออะไรต่างๆเราได้มากไหมนะเดือนนี้เต็มที่เลยนะบริวารให้คุณนะเป็นเดือนบริวารให้คุณสามารถมาช่วยเหลือการงานให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้เต็มที่ตลอดทั้ง เดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับส่วนหัวหน้างานล่ะนะครับมาเมตตาชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างไหมนะครับคือก็มองว่าเขาก็คอยแอบช่วยนะอยู่ห่างๆแต่ด้วยดาวในลักษณะแบบนี้เป็นดาวของตัวเราเด่นไงก็จึงเป็นช่วงจังหวะที่เราจะแสดงฝีมือจะโชว์ผลงานนะครับจะแสดงผลงานต่างๆออกมาให้เต็มที่เต็มกำลังเพื่อให้อ่าพอใจถูกใจเนี่ยนะนะอ่าให้กับหัวหน้างานของตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นหัวหน้างานเนี่ยอาจจะปล่อยมือเรานิดนึงนะครับในเดือนเดือนนี้แต่ก็ยังไม่ได้ทอดทิ้งกันห่างหายกันไปไหนนั่นเอง มาดูในส่วนของความรักกันเกิดขึ้นบ้างนะครับความรักของชาวพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์อ่าพิจิกเองเนี่ยนะครับก็ต้องตอบว่าความรักในระยะยาวๆอ่ะอาจจะต้องระมัดระวังและนะครับระมัดระวังในระยะยาวๆและดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์เดือนของความรักเป็นเดือนของการทำแต้มทำคะแนนเพื่อให้ความรักอ่ะมันแข็งแกร่งเกิดขึ้นนะครับอย่างคนที่คบกันมานานๆนะก็คอยหมั่นเอาใจใส่ดูแลกันบ้างนะครับอย่างเราเนี่ยนะเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมนะที่จะเอาเอาใจใส่ดูแลคู่ครองคนรักทั้งที่คบกันมานานแล้วหรือว่าเพิ่งคบกันนะเพราะนั้นเป็นเดือนที่ มีแง่บวกในเรื่องของความรักนะสมมติเพิ่งคบกันใหม่ๆเพิ่งจีบกันใหม่ๆเนี่ยนะเป็นเดือนของการทำคะแนนแล้วได้คะแนนเต็มๆนะเดือนเดือนนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าคบกันมานานแล้วเนี่ยเคยทะเลาะกันนะก็เป็นเดือนที่จะมาปรับปรุงความเข้าใจเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วความรักต่างๆนั้นก็จะกลับมาบริบูรณ์ไงนะเพื่อเป็นเหมือนตัวสะสมเป็นแต้มสะสมไปในระยะยาวๆอ่ะเพราะในส่วนของความรักเดี๋ยวมฤตยูใช่ไหมจะโคจรเข้ามา ถึงดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกอ่ะนะครับอ่ามันก็ต้องเตรียมเหมือนเตรียมพลังความรักเตรียม ทำดีซึ่งกันและกันให้มีคุณค่าให้เห็นคุณค่าให้รู้สึกนึกถึงกันอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวพอมฤตยูเข้ามาก็จะได้ไม่สามารถทำอะไรความรักชาวลัคนาราศีพิจิกได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นลัคนาราศีพิจิกถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างมีในมุมมองทางความรักเนี่ยดีตลอดทั้งเดือนนะครับเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นตลอดทั้งเดือนเลย ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายเกื้อหนุนให้กับทุกๆดวงชะตา มีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่งมีความโชคดีสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ